มาลูกมา เน้นๆหนักๆจัดเต็มๆจัดมาหน่อยอุ้ยยังไงเราได้วายหมดโอ้โหเต็มแผงเลย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับแล้วก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับแล้ววันนี้ผมก็อยู่กับยูฟ่า80จะมาเล่นเกม Monkey King นะจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับมา ทุน 12,000 เบ็ดแรก10 บาท แม่ลืมบอกเลยยูฟ่า80เขามีโปรโมชั่นดีๆอยู่นะทุกคนไปดูกันได้ครับโอเคไปต่อ ยังไงเพิ่มไปเป็น30ครับ นี่ครับ10มาดอกนี้4บาท50ต่อไหมอู้หูเสียแวบถ้าเคลงมารู้เรื่องครับเต็มแผงแน่นอน โอเค ไปกันต่อดีกว่าอย่ารอช้าครับอุ้ย scatter ว่ายังไง ว่ายังไงอุ้ยเรียบร้อยครับของจริงสบายใจยังไงต่อลูก สวยงามตามท้องเรื่องมา8รอบครับฟรีเกมดอกนี้ สบายใจครับ มา โอเค มาลูกมา เน้นๆหนักๆจัดเต็มๆจัดมาหน่อยอุ้ยยังไงเราได้วายหมดโอ้โหเต็มแผงเลย429บาทหายไปแถบหนึ่งมันจะบ้าจะบอโอ้โห429ครับทั้งหมดยังไงดีลูกหมับเขาให้ อุ้ยเต็มข้อล่อเต็มแข้งมาอีก510บาทครับยังไงต่อ โอ้โหของจริงสบายใจคูณ3เข้าไป45บาทยังไงต่อโอ้โห เสียวไว้นะทั้งหมด555นะแหมขำกันเลย <laughs> ยังไงต่อครับ ยังไงต่ออุ้ย หมับเขาให้ เข้ามาดอกนี้คูณ4เข้าไป180บาทคิวลงไหมแหมไม่ลงนะ เกมนี้จะเนิบเนิบหน่อยนะทุกคนมังกี้คิง เนิบเนิบยังไงเนิบเนิบแต่แน่แน่ชัวชัวเน้นเน้นหนักหนักคอยดู ยังไงโอเคทั้งหมด 1,164 บาทครับแล้วไปกันต่อกับ bet 40 บาท scatter ว่าไงจะเข้ามาอีกแล้วลูกเข้าซ้ำเข้าซ้อนเข้าซ้อนเงื่อนเสี่ยวแวบนะเมื่อกี้ เอายังไงเอายังไงมันจะบ้าจะบอนะโอ้โหแล้วคิวเข้ามาครับดอกนี้20 บาท ลุ้น scatter กันหน่อยยังไงดีลูกปั๊บปั๊บปั๊บ เสียวแวบนะ ยังไง10มาไหม เอเข้ามาแทนครับ32 บาท อุ้ยมา10มาลูก เสียวแวบเลยนะ แล้วไปกันต่อครับอย่ารอช้าโอเคสบายใจ16 บาทครับ ยังไงดีลูก ขอเน้นๆขอแบบเทพๆอะคอมโบเทพๆเจไหมเรียบร้อยเจเข้ามาครับ6 บาท การน้ำชาลงไหมไม่ลงนะ ไม่เป็นไร นี่มาดอกนี้30 บาทอะไรต่อโอ้โห เสียแวบ ยังไงดีเบ็ด40ไอ้หนูยังไงดีลูก มาเพิ่ม bet เป็น50เลย ยังไงขอเน้นๆขอแบบหนักๆ combo เทพๆ combo โหดๆ scatter ว่ายังไง scatter ว่ายังไงเออเฮ้ยเปิดมาตอนนี้ เต็มข้อล่อเต็มแข้ง57 บาทอะไร scatter ลงไหมเอียงไงเอียงไงเอียงไง ปั๊บปั๊บ ได้วายมาแทนครับ K เข้ามาดอกนี้12 บาทลุ้น scatter กันอีกหนึ่งทีว่าไง3ช่องที่เหลือว่ายังไง scatter อุ้ย ทั้งหมด70นะ เปิดมาดอกนี้โอเค10เข้ามาครับ7 บาท 50ต่อไหม แหมไม่ต่อนะยังไงดีไอ้หนูเปิดมาดอกนี้10เข้ามาครับ15 บาทผู้ชายแถวแรกลงหน่อยเปิดมา เออเฮ้ยเสียแวบอีกแล้วนะ ยังไงดีเปิดมา10เข้ามาครับ7 บาท ยังไงดีโอ้โห ผู้ชายลงผิดที่เหมือนดูทีวีผิดช่อง มันจะบ้าจะบอจริงเชียวแล้ว10เข้ามาเดี๋ยวนี้7 บาท 50แหมแต่ไม่ต่ออีกแล้วยังไง ยังไง ยังไง นี่คิวเข้ามาครับ25ลูกท้อโอ้โห เสียวแวบอีกแล้ว ยังไงดีลูก นี่มาดอกนี้62 บาทยังไงต่อไหมแหมไม่ต่อเลยนะ ขอ combo เทพๆก็ไม่ได้แม่มันจะบ้าจะบอ ไปกันต่ออย่ารอช้าไปอีกสักหน่อยหนึ่งจ้ะ พี่จ๋ากับ bet 50มาพอให้มา10มาดอกนี้22 บาทลุ้น scatter ว่ายังไงการน้ำชาแถวแรกลงมาก่อนเลยลูกเปิดมาสวยๆแหมไม่ลงนะ ไม่เป็นไร เริ่มกันใหม่แล้วไปกันต่อครับ ขอเน้นๆขอหนักๆจัดเต็มๆมีมาให้ไหม มีมาให้หน่อยนะนี่ครับมาดอกนี้120 บาทคิวแถวแรกว่าไงแหมไม่ลงนะ ไม่เป็นไรไปต่ออีกสักหน่อย10เข้ามาครับดอกนี้20ยังไงดีแหมเสียวแวบ ไปต่อ มาลูกมาลูกเน้นๆเน้นๆหน่อยลูก107 บาทดอกนี้เน้นๆหน่อยลูกคิวอุ้ยเอเข้ามาเต็มแผงครับ300 บาทของจริงสบายใจโอ้โหแล้วได้วายดอกนี้มา25 บาทต่อไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ย507 บาทหายไปแถบหนึ่งโอ้โห แล้วมาอีก37 บาทยังไงต่อโอ้โหมันจะบ้าจะบอเงินรางวัลรวมหมด977 บาทครับแล้วไปกันต่อซะหน่อย ยังไงถ้าไม่ work ต้องเลิกครับแล้ว10มาดอกนี้7 บาท 50ต่อไหม โอเคกามชามาอีก37 บาท ทั้งหมด45นะเมื่อกี้ แล้วไปกันต่อยังไง โอ้โห ไม่ work แล้วเริ่มไม่ work แล้วเริ่มไม่ work ต้องเลิกนะทุกคน ยังไงดี มา2ที่สุดท้าย มา โอเคเข้ามาอีก16 บาท ปั๊บก็ให้มาอีก30 บาทยังไงดี โอเคประมาณนี้ครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจสมัครนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างฝากไว้ด้วยนะครับกับยูฟ่า80สำหรับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ